สวัสดีค่ะ มาเล่น pick a card กัน ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในเดือนสิงหาคมนะคะ ทำจิตสมาธินิ่งๆ ว่างๆเลย ไม่ต้องนึกถึงอะไรทั้งนั้น ใครใช้เวลาเลือกนานให้กด stop ค้างไว้นะคะ ลืมตามาชอบไพ่ใบไหนให้เลือกใบนั้น ทีม A ทีม B ทีม C ปั่นให้เวลาเลือก 5 วินาที เริ่มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณทีม A นะคะด้วยไพ่ Lover ไพ่ love ในบางคนก็อยากรู้เรื่องความรักใช่ไหมล่ะ สำหรับคุณทีม A มาไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ปันเปิดไว้หมดแล้ว แต่เดี๋ยวปันจะอ่านให้ฟังทีละใบ อันดับแรกสิ่งที่คุณเลือกก็คือไพ่อยากที่จะบอกว่า คนรัก สิ่งที่ไพ่อยากที่จะบอกคุณก่อนก็คือ ความรักและความทุ่มเทที่ยิ่งใหญ่ คุณอาจที่จะได้ชื่นชมใครสักคน หรือบางสิ่งบางอย่างอย่างไม่มีขอบเขต โอเค คุณจะได้ชื่นชมกับอะไรบางอย่างที่ มันมากจนไม่มีขอบอะ แต่ไพ่มีสิ่งที่คุณจะต้องระวังด้วยก็คือ ความหลงไหลที่มากเกินไป ความหลงไหลที่ครอบงำซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้อื่น มันเหมือนกับโอเค คุณอาจที่จะมีความรักเกิดขึ้น แต่คุณ อุทิศตนจนทำลายล้าง บางทีการให้จนมากเกินไป มันอาจที่จะทำให้อีกฝ่ายอึดอัดนึกออกใช่ไหม อะไรที่มันมากเกินไป มันไม่ค่อยดีอยู่แล้ว เอาให้มันพอดีพอดี อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ การมองเห็นอนาคต แล้วก็สัญชาตญาณและการแสดงออกลูกบอลคริสตัล การมองเห็นศักยภาพของตัวเองในอนาคต มองเห็นการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะคะ ในเดือนสิงหาคมคุณจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง เรียนรู้ที่จะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง รู้ว่าอะไรคือหนทางสำหรับคุณ คุณจะได้เห็นในสิ่งที่จะต้องทำในตอนนี้เพื่อสร้างอนาคตที่คุณต้องการนะคะ ในเดือนสิงหาคม ถ้าเกิดอนาคตคุณต้องการอะไร คุณอาจที่จะได้รับแรงบันดาลใจหรือเห็นหนทาง แล้วก็คุณจะมีความชัดเจนในการสร้างวิสัยทัศน์ของสิ่งที่ต้องการ มีพลังในการสร้างให้เป็นจริง มีพลังในการสำแดงและถึงเวลาที่จะต้องดำเนินการอย่างจริงจังนะคะ นอกจากนี้หากเคยคิดที่จะพัฒนาอาชีพหรืองานอดิเรกไพ่ใบนี้คือไฟเขียวให้กับคุณนะคะ ดังนั้นจงเปิดใจรับข้อความที่คุณสามารถรับได้อย่างชัดเจน จงพิมพ์ในคอมเมนต์และพูดกับตัวเองทุกวันในเดือนสิงหาคมว่า สัญชาตญาณของฉันชัดเจน วิสัยทัศน์ของฉันสำหรับอนาคตนั้นแข็งแกร่ง ฉันสามารถเห็นและแสดงความฝัน และความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน ใครฟังไม่ทันจดไม่ทัน ย้อนฟังนะคะ อ่ะมาต่อ ไพ่อยากที่จะให้คุณทำความสะอาดเคลียร์อะไรที่มันเป็นขยะหรือของไม่ได้ใช้แล้วหรือของมันใช้ไม่ได้แล้ว ภายในบ้านทิ้งไป เพื่อที่จะเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แม้กระทั่งความคิดด้านลบ คนเราทุกคนมีปันยังมีเลย ใครจะบอกว่าคิดบวกตลอดเวลา ปันเนี่ยเหมือนเป็นคนคิดบวกตลอดเวลานะ แต่บางครั้งมันจะมีความคิดที่แบบ มันลบอ่ะ ฉะนั้นแล้วเราจะต้องพยายามล้าง พยายามเคลียร์ให้ได้ทุกวันค่ะ ปันทำทุกวันก่อนนอนนะ ปันจะฟังช่อง Storytelling อ่ะ เขาจะมีการเคลียร์ล้าง ก่อนนอน ลองไปฟังดูก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเฮ้ยไม่มีไม่เป็นไร แต่ของในบ้านไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าตู้รองเท้าหรืออะไรก็แล้วแต่ เอาไปบริจาคได้นะคะ ในเรื่องราวของความรัก คิวปิดมาแผงสอน คนทีม A ถ้าเกิดว่า ตอนนี้ คุณโสดอยู่ คิวปิดมาบอกคุณว่า บางครั้งความรักก็อาจจะไม่ต้องใช้เวลามากนัก ความรู้สึกอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เสมือนมีบางสิ่งดลบันดาลใจให้เกิดขึ้น คิวปิดกามเทพเทพเจ้าแห่งความรัก ตามตำนานกรีกโรมันโบราณตามตำนานเล่ากันว่าคิวปิดเป็นบุตรชายของเมอร์คิวรีผู้ส่งสาร มีปีกของเทพและวีนัสเทพีแห่งความรัก เขามักจะปรากฏเป็นเด็กทารกมีปีกถือธนู และลูกธนู บาดแผลจากลูกธนูของคิวปิดเป็นแรงบันดาลใจให้กับความรักหรือความหลงใหลให้กับเหยื่อทุกคนของเขา หรือเป็นสัญลักษณ์ของการอยู่ยงคงกระพันแห่งความรัก เมื่อคุณได้ไพ่ใบนี้จะได้พบว่าความรักเป็นสิ่งที่งดงามและสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่และเวลา เมื่อเราพบกับคนที่ถูกใจเหมือนดั่งต้องมนต์สะกดให้มีความรู้สึกชอบใจหลงไหลและรักตั้งแต่แรกเห็น เหมือนดั่งกามเทพแผนสอนรักปักอก ความรู้สึกที่เกิดขึ้นอาจจะถูกกำหนดด้วยพลังบางอย่างที่สูงกว่าที่เราสามารถเข้าใจได้ ความรักและแรงปรารถนาเกิดขึ้นในสถานที่ที่ไม่ได้คาดฝันกับคนที่ไม่ได้คาดคิด เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่จะเริ่มต้นในเรื่องราวของความรัก ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันคือความรู้สึกที่แท้จริง ราชาถือถ้วย The Devil เนี่ยปันถึงบอกว่าอะไรที่ไพ่ใบนี้ก็เตือนคุณเหมือนกัน อะไรที่มันมากเกินไปมันไม่โอเค ไพ่ราชาถือถ้วยเหมือนขึ้นมาบอกว่าให้พยายามพอดีพอดีด้วยนะคะ Strength ในช่วงสิงหาคม 2565 ปันจะบอกว่า โดยทั่วไปบางทีบางคนกำลังมีอุปสรรคที่ต้องฝ่าฟันต้องอดทนต้องใจเย็นนะ ต้องใจเย็นแล้วก็ใช้สติปัญญา ในที่สุดคุณจะผ่านมันไปได้ คุณเป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียว เชื่อมั่นในตัวเอง เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวสู้ชีวิต นิ่งใจเย็นซ่อนคม แต่ก็มีความเมตตาผู้อื่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ให้ระวังในเรื่องของการเอาใจตนเองมากเกินไปด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานในแง่สถานการณ์ก็อาจจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขด้วยความละเอียดละเมียดละมุนละม่อม คุณเป็นคนที่มีความสามารถจะผ่านมันไปได้นะ สถานะการงานมั่นคง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการหรือผู้บริหารหรือพนักงานที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ ไม่ก็มีอาชีพแมนๆไปเลย ส่วนคุณผู้ชายให้ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงการทะเลาะกับผู้หญิง คุณ มันเหมือนเถียงไปก็แพ้ ฉะนั้นอย่าไปเถียงอย่าไปชนเราจะแพ้ได้ง่ายนะคะ ในเรื่องของ การเงิน อยู่ในช่วงหมุนเงิน แต่ก็ไม่หนักหนาสาหัสมากมายนักนะคะ หมุนจนรอดว่าอย่างนั้นก็ได้ ในเรื่องของการเรียนผ่านไปได้ แต่ก็สะบักสะบอมไม่น้อย ต้องตั้งใจเรียนไว้จะปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงดี ในเรื่องของความรักอยากจะเตือนก่อน สถานการณ์ทั่วไปคือต้องใจเย็น ค่อยๆจัดบริหารจัดการกันไปด้วยความนุ่มนวลนะคะ ใน เพิ่มเติมหน่อยหากมองในบางแง่มุมของฝ่ายหญิงนะคะ ด้วยความเป็นไพ่ผู้หญิงแกร่งจึงมักตั้ง ปันจะบอกว่าในคุณเป็นคนที่สามีเกรงใจนะ ถ้ามีสามี ฉะนั้นแล้วอะค่ะ เดี๋ยวนะ ปันจะบอกว่าให้ใช้สติมากๆค่ะ ในเดือนสิงหาคมไพ่อยากบอกว่า โอเคปัญหาอุปสรรคหรือภาระหนักหน่วงให้ได้ฝ่าฟันเนาะด้วยความเหนื่อยยากไปสักระยะหนึ่งพอสถานการณ์คลี่คลายเข้าที่เข้าทางดีแล้ว จะถอนหายใจได้บ้างโล่งอกได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้น มีแต่ตั้งหลักให้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆอย่างสง่างามด้วยสติปัญญาแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายปัญญาจะเตือนอีกรอบนึง หากมีปัญหาอะไรก็ตามกับฝ่ายหญิงอย่าได้เดินหน้าชนนะคะ ทุกอย่างมันยังไม่เป็นใจนะในเรื่องของ ความรัก บางคนสนใจในเรื่องของการงานมากกว่า นะมากกว่าในเรื่องของความรักแล้วก็ปันจะบอกว่า มันมีเรื่อง The Devil อย่าพยายามไปยุ่งกับอะไรที่มันเป็นอบายมุขหรือสิ่งมอมเมานะคะมันจะฉุดดวงคุณได้โอเคไม่รู้ว่าคุณรออะไรอยู่ที่มันเป็นเรื่องของผลกำไรอันนี้ใครทำธุรกิจส่วนตัวคุณกำลังจะได้รับค่ะโอเคนะคะไปเติมน้ำมันตะเกียงบ่อยๆหน่อย นะโอเคสำหรับคุณทีม A นะคะขอบคุณทุกคนมากๆไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขกายสุขใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะมาต่อกันที่ คุณ ชิมบีนะที่เลือกไพ่ใบนี้ ไพ่พระ ภิกษุณี การอุทิศตนปันเปิดไพ่ไว้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวปันจะอ่านให้ฟังทีละใบ การอุทิศตนในเดือนสิงหาคมโอเคการอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดูไปเป็นแนวทางเป็นไกด์นะคะ การอุทิศตนอย่างไม่เห็นแก่ตัวและการอุทิศตนด้วยใจเด็ดเดี่ยวเพื่อพระวิญญาณ ในเรื่องของเดือนสิงหาคมตัวคุณอาจที่จะเขาเรียกว่าอะไรเดีย สวดมนต์มากขึ้นด้วยก็ได้เพราะไพ่ภิกษุณีคือการเข้าใจโลกมากยิ่งขึ้นการหันหาเข้าธรรมะด้วยในบางคนนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับตัวคุณแบบไม่ยึดติดกับสิ่งใดแล้วถ้า สิ่งที่จะต้องระวัง จากไพ่ใบนี้ค่ะ การตัดสินเชิงลบ ของโลก ภายนอก แล้วก็การให้มากเกินไป ไพ่อยากที่จะเตือนคุณไว้หน่อยโอเคคุณอุทิศตนคุณเสียสละแต่ก็ มันเหมือนกับ คุณให้คนอื่นจนตัวเองไม่เหลือบางทีมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเงินทองนะคุณให้เวลากับคนอื่นดูแลคนอื่น จนคุณลืมดูแลตัวคุณเอง สปิริตอยากที่จะบอกคุณว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตัวคุณเองที่สูงขึ้น เส้นทางชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ในเดือนสิงหาคมจิตวิญญาณที่นิรันดร์ คุณได้ค้นพบจักรวาล จักรวาลคือภายในของคุณ ตัวตนที่สูงขึ้นกว่าที่มีมาก่อนในชีวิตนี้ ปัญหาทั้งหมดทำให้มีจิตวิญญาณหรือตัวตนที่สูงขึ้น กำลังในเดือนสิงหาคมคุณทีมบีคุณกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาอันมีค่า ใช้สัญชาตญาณซึ่งคุณสัมผัสได้ ถึงความลึกที่แท้จริงของพลังงานที่คุณมีอยู่คุณกำลังปลดปล่อยความรู้สึกสงสัยและข้อจำกัด คุณกำลังเข้าถึงส่วนลึกภายในเพื่อสัมผัสถึงพลังงานไร้ขอบเขตที่สั่นสะเทือนในจิตวิญญาณ ในเดือนสิงหาคมคุณทีมบีคุณจะได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ เส้นทางชีวิตเข้าสู่ความจริงจิตสำนึกที่สูงขึ้นการเชื่อมต่อที่ไร้กาลเวลาใคร่ครวญถึงอัตลักษณ์ของจิตวิญญาณเพื่อรับความเข้าใจทั้งหมดที่ต้องการ เข้าถึงตัวตนเพื่อรับแนวทางแก้ไขปัญหาทั้งหมดที่ต้องการความอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตมันเหมือนกับจุดหนึ่งที่คุณมีปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายปันอย่างที่บอกว่าคุณเข้าหาธรรมะ และเรียนรู้อาจจะนั่งสมาธิเปิดจักระอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้แม้กระทั่งจักระหัวใจจักระที่4จิตวิญญาณกำลังเปิดทางรับ จิตวิญญาณของคุณนะคะกำลังเปิดทางรับพรอันลึกซึ้งที่กำลังจะมาถึง ดังนั้นให้ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์นี้นำทางคุณในขณะที่คุณทำคุณจะสังเกตเห็นเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของตัวคุณเอง ขอให้คุณคอมเมนต์และพูดกับตัวเองทุกวันในเดือนสิงหาคมหรือตั้งแต่ที่ปันอัพคลิปได้เลยนะคะ ปันจะพูดช้าๆใครจดไม่ทัน ให้ย้อนฟังนะปันไม่พูดซ้ำฉันอยู่ในคุณค่า พลัง และสมควรแก่ตัวฉันนิรันดร์ จิตวิญญาณของฉันเชื่อมโยงฉัน เข้ากับวิธีแก้ปัญหาทั้งหมด ไพ่ราวแอนราวปัญหา ผูกพันและวนเวียน ความหมายที่สำคัญคุณภาพเกลียว คุณภาพของการหมุน ของเหตุการณ์เมื่อบทเรียนไม่ได้ บูรณาการ รอบที่คุณถูกท้าทาย ให้ทำลายอะไรบางอย่างทบทวนรูปแบบจากมุมมองใหม่ ไพ่เหมือนกับว่าความจริงแล้วดูเหมือนว่าคุณจะถอยหลังแต่ความจริงก็คือ คุณกำลังอยู่บนทางที่สูงขึ้น คุณไม่ได้ถอยหลังนะคะคุณเพื่อ เขาเรียกว่าเหตุการณ์เดิมๆมันอาจจะเคยเกิดขึ้นเพื่อท้าทาย ศักยภาพให้คุณมองอะไรบางสิ่งบางอย่างรูปแบบใหม่ มองต่างไปจากเดิมนะคะเพราะคุณได้เรียนรู้บางสิ่งที่ล้ำค่าตั้งแต่ครั้งก่อน ให้อยู่ห่างจาก อะไรที่มัน toxic ด้วยนะ อะไรที่ถูกตำหนิ คนที่ชอบตำหนิคนอื่นคนที่ชอบตำหนิตัวเอง ให้อยู่ห่าง ข้อความ ปันจะบอกว่า มันเหมือนกับในเดือนสิงหาคมคุณจะถูกรับเชิญจากจักรวาลให้มองเห็นสิ่งที่ คุณไม่เคยเห็นมาก่อน นี่เป็นเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณในการมองดูแรงจูงใจที่ลึกซึ้ง ที่คุณมีและการดึงดูดโอกาสและผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ความมั่งคั่ง อะไรคือสัญญาณที่คุณเคยคุ้นเคยและการตอบสนองของคุณต่อสิ่งเหล่านั้น คล้ายๆกับว่าเฮ้ยเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเฮ้ยเราแก้ไขมันยังไงประมาณนี้นะคะ ในเรื่องราวของความรักเด่นไปในเรื่องของจิตวิญญาณมากๆอ่ะการพัฒนา ตัวตนแบบนี้ด้วยก็ได้นะการพัฒนาให้จิตใจสูงขึ้นจิตวิญญาณสูงขึ้นมันเด่นมากคุณลองไปเสิร์ชจักระที่4ใน YouTube นะคะ ถ้าเกิดใครเชื่อเนาะลองไปเสิร์ชดู ผู้นำทางจิตวิญญาณบางสิ่งบางอย่างบอกคุณชี้ทางคุณปกป้องคุณและจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ผู้นำทางจิตวิญญาณคือเสียงกระซิบของหัวใจ เสมือนมีผู้ชี้แนะเส้นทางเดินที่ถูกต้องและเป็นผู้ปกป้องในทุกๆเหตุการณ์ที่ไม่ดีในชีวิตหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรัก คนหลายคนไม่สนใจที่จะฟังหรือเชื่อในความรู้สึกของตนบางคนเลือกที่จะใช้สมองมากกว่าความรู้สึกผู้ที่ยอมรับฟังจะสามารถได้ยินคำตอบในทุกๆสิ่งในทุกๆเรื่องราวของชีวิต เมื่อคุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณควรที่จะฟังเสียงกระซิบของหัวใจตัวเองเพราะคุณมีเทวดาที่คอยคุ้มครองเป็นผู้ชี้นำทางชีวิตให้กับตัวคุณเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามเมื่อคุณมีความสงสัยทุกข์ใจท้อแท้สิ้นหวังหรือมีปัญหาในเรื่องของความรักอยู่ขอให้คุณสื่อสารกับผู้นำทางจิตวิญญาณของคุณแล้วคุณจะได้คำตอบในทุกๆสิ่งที่คุณปรารถนา ถ้าคุณปรารถนาที่จะรู้ว่าใครคือคนที่ดีที่สุด หลับตาแล้วใช้ใจเป็นตัวเลือก ถ้าใจของคุณเลือกคนไหน คำตอบนั้นคือคำตอบสุดท้าย อัศวินถือดาบ ชาริออต 8ถ้วย อย่างที่ปันบอก คุณต้องเดินหันหลังให้กับอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกทุกข์ใจหรือ toxic หรือ คุณเสียความรู้สึก กับอะไรบ่อยๆมาก หรือคุณ ทุกคนรู้หมดตรงไหน ควรอยู่ตรงไหนไม่ควรอยู่ นะคะ คล้ายๆกับ เมื่อใด มีบางอย่างยังไม่เข้าที่เข้าทางนัก ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขขยับขยาย สักหน่อยนะคะ ให้ลงตัว เป็นช่วงที่ในเดือนสิงหาคม โอเค วุ่นวายพอสมควรถึงว่าไพ่ให้คุณแบบเรียนรู้ในการนั่งสมาธิ เรียนรู้ในการเข้าหาธรรมะ เพราะสมาธิมันจะช่วยเราได้มากนะ แต่ไม่มีอะไรต้องวิตกกังวล เพียงแค่ตั้งสติใจเย็นๆ ค่อยๆทำไป ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดี หรือทุเลาไปเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นมาเหมือนกัน สถานการณ์ความรักยังไม่นิ่ง ยังไม่ชัดเจน ยังตัดสินใจให้เด็ดขาดไม่ได้ เพราะ อาจมีตัวเลือกมากหรือรักเผื่อเลือกในทางกลับกัน คุณอาจรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คบคุณเผื่อเลือกเหมือนกัน อาจเป็นแบบใดแบบหนึ่งหรือเป็นทั้งสองแบบ คนทั้งสองคนต่างไม่ชัดเจนก็ได้ ในอีกด้านหนึ่งอาจหมายถึงความรู้สึกเปราะบางทางอารมณ์ มีการกระทบกระทั่งกันบ่อยด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆปันถึงบอกว่าเฮ้ยเรื่องบางเดิมซ้ำๆมันเหมือนเราสอบตกแล้วเราต้องมาสอบใหม่ นะคะ ต้องใช้ความหนักแน่นอดทน ถ้ายังโสดก็อาจตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครหรือตอบรับไมตรีหรือจะสละโสดดีประมาณนี้นะคะ โอเคนะสำหรับคุณทีมบีขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขกายสุขใจ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณทีมซีนะคะ ที่เลือกไพ่ใบนี้ การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline นะคะ มาไพ่ใบแรก คล้ายๆกับ ในเดือนสิงหาคม ชาวทีมซีความเป็นอิสระจากการเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียว เอาชนะความกลัวทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่จะอยู่รอดนะคะ แต่ไพ่มีเตือนคุณเหมือนกันก็คือ ความรู้สึกของการละทิ้งที่ยับยั้งการเติบโต การหาใครสักคนมาอยู่เคียงข้าง ใครก็ได้อะ นึกออกใช่ไหมให้ระวังในเรื่องนี้ แต่เด่นไปในเรื่องของตัวคุณ เหมือนกับ เรียนรู้การอยู่ตัวคนเดียวได้ ไม่พึ่งพาใคร ไพ่ energy ไพ่แห่งการพลังงาน พออยู่ตัวคนเดียวอ่ะ ปันมองว่าการที่ เราได้อยู่ตัวคนเดียว เราจะแบบว่า มีสมาธิในการคิดในการ วางแผนสิ่งต่างๆนะคะ การวางแผนในเดือนสิงหาคมชาวทีมซีเตรียมตัวให้พร้อม มีคนกำลังวางแผนนะ คุณทีมซีคนใดคนหนึ่งหรือเตรียมพร้อมสำหรับการวางแผนและการดำเนินการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต บางคนมีเกณฑ์การเดินทางด้วยค่ะ หรือเคลื่อนไหวหรือไปนู่นไปนี่ด้วยนะ ใกล้ๆแล้วแต่คน มันเหมือนกับคุณเห็นความสำคัญของเป้าหมายในชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วคุณจะต้องทำอย่างรวดเร็วนะ ทำอย่างสม่ำเสมอ ทำในทิศทางที่ต้องการนะคะ รวบรวมความคิดวางแผนลงมือทำเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆ คุณมีพลังแห่งการขับเคลื่อนไปข้างหน้า ขอให้คุณคอมเมนต์และพูดกับตัวเองทุกวันตั้งแต่ปันอัพคลิปในเราก็จนถึงเดือนสิงหาคม ใครฟังไม่ทันให้กดย้อนนะคะ ปันไม่พูดซ้ำ เริ่มเลยนะ การกระทำในวันนี้สร้างผลลัพธ์ในวันพรุ่งนี้ ฉันเลือกที่จะดำเนินการในทิศทางของเป้าหมายของฉัน การมอง ชาวทีมซีนะในบางคนคุณจะ มองเห็นแรงบันดาลใจ หรือมองเห็นไอเดียอะไรใหม่ๆ ในตอนนี้ค่ะ เหมือนไพ่อยากที่จะบอกว่าในเดือนสิงหาคม ถ้าเกิดคุณเข้าศึกษาค้นคว้าหาความรู้อย่างแท้จริงในสิ่งที่คุณจะดำเนินการในสิ่งที่ คุณจะทำคุณจะเจอนะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นไพ่ Love Romance ถ้าในเรื่องราวเกี่ยวกับ ความรัก Love Romance ออกมาบอกคุณว่า ในเรื่องของความรักความจริง สิ่งที่ค้างอยู่ในความรู้สึกการรอคอยการเสาะแสวงหาคำตอบในที่สุดก็ถูกเปิดเผยแม้กระทั่งในเรื่องของการงานด้วยนะ ความจริงคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนาที่จะได้รับรู้ ยิ่งถ้าเกี่ยวข้องกับความรู้สึกอารมณ์ที่ถูกซ่อนเร้นและปิดบังทั้งหลาย คือสิ่งที่ทุกคนไม่อยากจะสัมผัส บางครั้งความจริงอาจจะทำให้เราเจ็บปวด แต่มันคือสิ่งที่ทุกคนต้องการ ความสัมพันธ์ที่ซ่อนอยู่ภายใต้เมฆหมอกแห่งความเสน่หาน่าหลงใหล ความสงสัย ไม่มั่นใจว่าจะมีการหลอกลวงหรือการปิดบังซ่อนเร้นหรือไม่ มันคือพันธนาการทางอารมณ์อันเลวร้าย บางครั้งความจริงถึงแม้มันจะเจ็บปวด แต่มันคือการปลดปล่อยจากความทุกข์อันยาวนานด้วยความสงสัยคลางแคลงใจ เมื่อคุณได้ไพ่ใบนี้ในเดือนสิงหาคม ไม่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงหากใครกำลังสงสัย ช่วงเวลาแห่งความจริงกำลังจะปรากฏขึ้น ไม่ว่าสิ่งที่คุณสงสัยนั้นมันคืออะไร คุณจะได้รับรู้มันในเร็ววันนี้ เตรียมพร้อมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เพราะมันคือการปลดปล่อยอย่างแท้จริง หรือให้ระวังเรื่องที่คุณปิดบังซ่อนเร้นอยู่อาจจะถูกเปิดเผยในเร็วนี้ ไพ่ Judgment อัศวินถือไม้เท้า Justice การแก้ปัญหา การได้แก้ปัญหากันแหละ The Empress ไพ่อยากที่จะบอกคุณว่า ในเดือนสิงหาคมอะค่ะ สถานการณ์ชีวิตกำลังจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี จิตใจที่ห่อเหี่ยวกำลังจะสดใส สิ่งที่ฝ่าฟันและเฝ้ารอคอยมานานกำลังจะเป็นจริง ที่ผ่านมาคุณอาจไปก่อกรรมหรือทำอะไรใครไว้จะโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตามเมื่อมาถึง ตอนนี้คุณต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาและควรเร่งทำอะไรที่ดีๆ คิดดีพูดดีทำดี และสิ่งเหล่านี้จะส่งผลดีต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน ผลดีนั้นไม่ได้ตกอยู่กับใครนอกจากตัวคุณเอง ทุกอย่างในชีวิตอยู่ที่ตัวคุณเป็นผู้ลิขิต ไพ่ในเรื่องของความรักก่อน โดยทั่วไปค่อนข้างดีนะคะ ถ้ายังไม่มีใครไร้วี่แววก็อาจต้องรอต่อไป แต่อย่าหมกมุ่นเรื่องนี้จนเกินเหตุ เพราะถึงเวลาจะมา มันก็มาแบบไม่ทันตั้งตัว ถ้ากำลังลุ้นใครอยู่ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ไม่น้อย แต่อย่าไปตั้งความหวังจนทำให้ตัวเองเครียด หากมีใครอยู่แล้ว แต่ออกจะห่างเหินเหินห่างกันก็มีโอกาสจะกลับมาหวานชื่นอีกครั้งหนึ่งแต่หากคบหาดูใจใครอยู่มานานพอสมควร เรียกได้ว่ามีเกณฑ์จะได้แต่งงานสรุปก็คือ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ความรักแบบใดก็ขอให้ใจเย็นๆ อย่าไปหมกมุ่นอะไรมากนัก ถ้าทำดีมาแล้วก็ทำดีต่อไปตามปกติ ถ้าทำไม่ค่อยดีนัก รีบเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วจะดีเอง ถ้าในเรื่องของการเรียน ถ้าทำดีมาตลอด ไพ่ส่งผลถึงผลดีนะ แต่ถ้าปล่อยปละละเลย ไม่ค่อยสนใจการเรียน การเรียนมีโอกาสจะย่ำแย่ได้ไม่ยากเพราะฉะนั้นผลการเรียนตอนนี้จึงอยู่ที่ตัวคุณเป็นผู้กำหนด การงาน น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีพอสมควรนะ ถ้าในช่วงที่ผ่านมาคุณต้องเผชิญอุปสรรคขวากหนาม น่าจะเป็นช่วงที่ในเดือนสิงหาคมปัญหาต่างๆกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ อะไรที่ทำค้างไว้ก็ใกล้เสร็จแล้วแหละ จวนบรรลุเป้าหมายทางแห่งความสำเร็จ ถ้าคิดจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนที่ทำงานก็ควรดำเนินการตามที่คิด เพราะจังหวะชีวิตมาถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องงานก็ไม่ควรทำตัวเลื่อยเปื่อยแบบเดิม เป็นช่วงจังหวะที่ควรจะตรวจสอบหรือทบทวนการทำงานแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ในเรื่องของการเงิน ถ้าในช่วงเวลาผ่านมาคุณเป็นคนที่จัดการเรื่องเงินได้ไม่ค่อยดีนัก ต้องรีบแก้ไขจุดอ่อนเรื่องนี้โดยเร็ว ไม่อย่างนั้นจะยิ่งแย่กว่าเดิมอีกแน่นอน แต่ถ้าพอจะเอาตัวรอดไปได้แบบไม่เหนื่อยมากนัก อย่างน้อยก็ต้องรักษาสภาวะการเงินนี้ไปให้นานที่สุด แต่หากมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็จะยิ่งส่งผลดี ถ้าการเงินของคุณดีอยู่แล้ว ก็จงทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปในอีกแง่หนึ่งคุณอาจได้รับเงินหรือทรัพย์สินจำพวกมรดกเงินตกเบิกหรือเบี้ยประกันนะคะ ถ้าเกิดในเรื่องของอาชีพถ้าทำงานหรือประกอบอาชีพอะไรอยู่แล้วก็จงทำต่อไปให้ดีที่สุดนะคะ ไพ่กำลังบอกว่าทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเอง หรือตัวคุณเป็นผู้กำหนด แต่ถ้าคุณลังเลในการตัดสินใจว่าจะทำอาชีพเดิมดีหรือจะเปลี่ยนดี คุณต้องใจเย็นๆค่อยๆพิจารณา ถ้าคำตอบออกมาว่าคุณอยากเปลี่ยนแล้วก็คุณเปลี่ยนได้เลย ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่ แล้วต้องทำให้ดีที่สุด ขอเพียงให้คิดอย่างรอบคอบก่อน ตัดสินใจให้ดี แต่ถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะเลือกอาชีพอะไรดี ให้ลองแบบว่า ความสวยความงามของผู้หญิงอาหารการกิน กฎหมาย หมอแพทย์ได้หมด อะไรที่เป็นเกี่ยวกับงานความคิดสร้างสรรค์ไอเดียครีเอทีฟแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ โอเคนะสำหรับคุณทีม C ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขกายสุขใจมีแต่ความโชคดีไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากๆค่ะ